สวัสดีเจ้า วันนี้เราก็มาปะกันกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม 2568 เจ้า เรามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนเจ้า ตะวานี้ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยรายงานปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ 53.0 มิลลิเมตร ที่เทศบาลตำบลทาซบเซา อำเภอแม่ทา จังหวัดลำปูนเจ้า ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกันเจ้า
สำหรับในระยะนี้เจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำก็ยังคงปกคลุมอยู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนเจ้า ประกอบกับว่าในระยะนี้ยังคงมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เจ้าพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณบ้านเฮาก็เลยทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่เจ้า สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมในเจ้านี้ก็จะเห็นว่ากลุ่มเมฆปกคลุมอยู่บริเวณภาคเหนือของเฮาค่อนข้างหนาแน่นเลยนะเจ้า แต่ว่าบ่ได้เป็น กลุ่มฝนนักเต้าใดก็จะมีกลุ่มฝนเล็กน้อยเจ้าอยู่ทางบริเวณเจียงไฮ้ ลำปาง ลำพูนเจ้า แล้วก็ทางด้านรับลมมรสุมอย่างเช่นบริเวณจังหวัดตาก แล้วก็บางส่วนของกำแพงเพชร แล้วก็พิษณุโลกเจ้า เรามาดูการคาดหมายปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงจากหน้าเจ้า สำหรับวันนี้เองปริมาณและการกระจายของฝนก็จะมีเหมือนลักษณะว่าจะลดน้อยลงนะเจ้า อยู่ร้อยละประมาณ 40 ของพื้นที่นะเจ้า ส่วนใหญ่ก็จะยังคงเน้นทางด้านซีกตะวันตกของภาคแล้วก็ทางด้านตอนบนของภาคนะเจ้า สำหรับวันพุธนี้ก็วันที่ 9 สิงหาเนาะปริมาณและการกระจายของฝนก็จะเริ่มลดลง แต่ก็ยังคงมีฝนโดยเฉพาะทางด้านซีกตะวันตกซึ่งเป็นส่วนที่รับลมมรสุมก็เลยทำให้มีปริมาณและยังคงมีปริมาณฝนตกได้นะเจ้า สำหรับวันที่ 10 ก็ลดน้อยลงไป วันที่ 11 ก็อาจจะมีเพิ่มการกระจายขึ้นมาได้พ่องนะเจ้า แล้วก็สำหรับวันที่ 12 13 ก็จะมีปริมาณและการกระจายของฝนหนักขึ้นมา แล้วก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ตัวนะเจ้า เนื่องจากว่าร่องมรสุมจะมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือของเฮาอีกครั้งหนึ่งนะเจ้า โดยเฉพาะเน้นทางด้านซีกตะวันออกของภาคเหนือก็จะเป็นโซนบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่านเจ้าที่อาจจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่เจ้า การคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงตั้งหน้าของภาคเหนือตอนบน วันนี้เองก็มีฝนร้อยละ 40 ของพื้นที่เจ้า ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ เจียงไฮ้ พะเยา แล้วก็น่านเจ้า อุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ 31 ถึง 35 องศาเซลเซียส อากาศก็จะฮ้อนได้ในบางพื้นที่ในตอนกลางวันนะเจ้า อุณหภูมิต่ำสุดเจ้าวันพุธ 23 ถึง 24 องศาเซลเซียส สำหรับภาคเหนือตอนล่าง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่เหมือนกันเจ้า ก็จะเน้นทางด้านซีกตะวันตกของภาคอย่างเช่นบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรเจ้า อุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ก็มีอากาศร้อนได้ในตอนกลางวันในบางพื้นที่ 34 ถึง 35 องศาเซลเซียสเจ้า ต่ำสุดเจ้าวันพุธ 24 ถึง 26 องศาเซลเซียส ลมที่พัดปกคลุมในระยะนี้เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า
สุดท้ายนี้ ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนอง กับลมกระโชกแฮงบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแฮงที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ตัวนะเจ้า และหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 053-277-919 หรือติดตามทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะเจ้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน